สวัสดีพี่น้องวันนี้พบกับสองสาวปีใหม่หวานหน้าสายห้านะพี่น้องเนาะ สาวปีใหม่ก็ ได้มาหน้าไอ้วุฒิเนาะพี่น้องตอนสิไปสระบุรีเนาะพี่น้อง มา เบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้อง มาสวนไผ่ อืม มาแล้วพี่น้องบุกบุกลุกอัน บุกลุกสวนไผ่เพิ่นเนาะพี่น้อง อู้บักงามหนึ่งพี่น้องเอ้ย ว้าเปิดเพลงมาพอ ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ถ่ายวิดีโออยู่นี่
อย่าเลยจะคิดเขาของเพิ่น
โอ้พี่น้องเอ้ย พ่าให้มาหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
เลี้ยงงูอีกแล้วได้น่ะ
นั่นงูกับไปตีที่เหรอจะไปตีมันได้ เขาก็บอกว่า เอาว่าดี
นี่ครับ
อืมอึ้งพี่น้องว่าปล่อยอึ้ง
มาไปอ๋อคือเหมือนแท้
อึ้ง
นี่อื่นครับพี่น้อง
<laughs> จะไก่ได้นี่พี่น้อง
เอาไปถุงเนาะฉันกินได้
อู้ปล่อยใช่ปะ
บ่ได้หยิบใส่วิธีการ
กูหนาจำดีมึงดี
ห้อยห้อยยังมาใกล้เพิ่นนั่น
เลี้ยงกับดำอู้ยว่ะ
ใส่วิธีอัน
ดำอีหลีเลย
ที่ไหนก็ได้อย่าให้มือจับอะนะ
เจ้าตัดเลยเด้
ฮะ เออตัดแล้ว
ตัดแล้ว
อืมเขาก็สิลง
แต่บ่ต้องเอาเขี้ยวออกจากถุงไง
เอาหวัดดีเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปปล่อยใส่ข้างล่างบ่
หวัดดีเลยบ่หูดอก
ไว้ลงสระเออพุ่นพุ่นนะกูข้างใน
ไปพี่น้องไปเมืองการปล่อยอึ่งพี่น้อง
มันสิบ่กินอีปูเขาบ่
โอ้ยอีปูสิกินมันดี
เนาะ
พูดเอ้ยคันโมเมนต์กะกะว่าอีกแบบ
อืม
อันนี้มันแมน จะดูมึง
เจ้าก็เอาไม้เคลียร์ก้นมันขึ้นพ่อใหญ่
เหม็นกระแสคนอื่นติ
ตายแล้ว
เอาไหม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 
พี่น้องสิมาปล่อยปล่อยอึ่งตอนสิไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิมาเฮาก็มาอัน
ไปเฮ็ดงานเฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ขอให้เงินห้องขึ้นเออห้อง
สาธุเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยกบด้วยนะ อู้ปอดกบฝากว่า
เฮาก็มาปล่อยอึ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าบ้านบ้านบ้านนี้บ่มีอึ่งบ่เพิ่นว่ามีอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้ไต่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็อัน
อืมย่างเลย
อันไอ้มาแต่บ้านในวูดเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นทางศรีสะเกษพุ่นพี่น้อง เพิ่นเอามาปล่อยพี่น้องบ่ได้มากินดอก อันบ้านสาวปีใหม่ก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าสาวปีใหม่บ่ได้อันนั้นพี่น้อง บ่ได้ไต่เนาะ เนาะเพิ่นกำลัง
เอาไป มามา
มันสิปล่อยเนาะพี่น้อง
เงินทองไหลมาให้มาเด้อเงินทองอยู่คืออื่นนี่เด้อฝ่าหาเอาเด้อไต่เอาเด้อ ให้เขาจับเงินตีเลย
สา ธุเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ พี่น้อง
ไปไหม
<coughs> มีพี่น้องแต่เพิ่นมันตัวหน่อยพี่น้องเพิ่นบ่อันนี้พี่น้อง เพิ่นบ่อยากกินพี่น้องเพิ่นอยาก
บ่เพิ่น จังไดล่ะก็จะกินอยู่หั่นล่ะแต่ว่าเอามาปล่อยก่อน
อืมเห็นมันตัวใหญ่ๆก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ โอ้โอ้ ใครเห็นบ่วะ
อย่าไปเห็นมันอุ้ยมันติดติดไม่เป็นไรเพิ่น ไปอึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นพูดเพิ่นว่าอันมีบ่มีอึ่งบ่ข้อยก็เลยตอบว่าบ่จ้าแต่ว่าก็มีอยู่จ้าแต่ว่าบ่ได้ไต่เนาะพี่น้องเนาะ
อืมอือฮึ
ก็ตอบว่าบ่มีคือเก่าล่ะพี่น้องเพราะว่าสาวปีใหม่บ่ได้ไต่เนาะพี่น้องบ่เคยไต่จักเทื่อ
ก็คือมันมันอยู่น้ำบ้านอึ่งเขาเลยบ่อยากเข้ามาอึ่งแบบอยู่หน้าอยู่ไร่จังซี่นะ อยู่ป่าจังซี่เขามาอึ่งแบบว่าอันนี้มันเป็นอึ่งแบบว่า
แม่นพี่น้อง
อยู่น้ำบ้านเฮามันเป็นอึ่งบ้านมันบ่มีผู้ใดอยากเพราะว่าลางเทื่อก็มีน้ำแบบ
สกปรกนำเนาะ
เออน้ำสกปรกปกแปกบอกบอก
อืม
มันอยู่น้ำป่าจังซี่แค่นี้
รถดำเอง
โอ้คุณน้องใหม่พี่น้อง
อืมน้องใหม่พี่น้องน้องใหม่ อืม นี่เห็นเหรอ
โลละ เก้า
ว้ยนี่สิขายขายไว้บาททีนี้ของสิเผาขายแหม่
มึงฟังฟัง
พี่น้องเดี๋ยวมาจะพาไปเบิ่งป่าพี่น้องตอนนี้เนาะ อ่ะสาวปีใหม่ก็สิมากันมาหาก่อนไปเนาะพี่น้องเนาะมาหาไอ้วุฒิก่อนไปเนาะพี่น้อง
ปลาทองมากิน
อู้ผุนพี่น้อง บ่เห็นเลยนี่ อู้ผุนพี่น้องเห็นบ่ผุนพี่น้อง
โอ้นี่รถขี่งัวลงมา
นี่นี่ นี่พี่น้องอุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆอืม
ไอ้บัวมาตอนกินมึงจ้ะ
มีตัวใหญ่ๆพี่น้อง
เจ้าปลานิ่นเขาไปใส่เบิดวะ
อาวุธก็มาล้าง อาวุธก็สิมาวานเนาะพี่น้องเนาะ วานหัวอาหาร
มันฟองงูสิฟาดแม่งสัก
อืมอย่าเฝ้าขา <laughs> อืมพี่น้องเพิ่นวาน วานให้ปลากินพี่น้อง อืม พี่น้องปลา
เมื่อวานที่ไหน
อืม พี่น้องมันขึ้นมาแล้วเห็นบ่พี่น้องบอนบุ้ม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 อยู่พุ่นพี่น้อง นี่นี่นี่ เห็นบ่พี่น้องผุดผุดผุด อืมพี่น้องไปตัวใหญ่ พี่น้องเอ้ย นี่คน
สาวปีใหม่บ้านนา
สายฮาสายไม่ฮาก็ไม่ว่าก็ป่วง มีแต่สายหลอนๆ
ใหม่ก็หลายหลายในช่วงนี้เด้อไปอีกได้
พี่น้องดอกไม้เพิ่นนะอืม ผู้ใดอยากได้ทักมาเฟซไอ้วุฒิพี่น้อง เฟซไอ้วุฒิเฟซไอ้อาร์มนะพี่น้องเนาะ อืมเนาะพี่น้องเนาะใหม่พี่น้อง อืม เว้ยเป็นตะอยากเป็นตะกินเป็นตะตุ่มเป็นตะแกงพี่น้องเอ้ยเป็นตะหมก เธอหางูเหรอ
ใช่
เออไปไปไปเอาเอาไหมไหมว่ายว่ายน้ำพี่น้องว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำเอ้า
อันนี้ อันนี้ใบเจ้า
<laughs> ว่าเจ้า
อันนี้ใบอ้าย
ว่ายว่ายบ่แม่นว่ายเจ้าได้ว่ายกล้อง
บ่แล้วก็ทิมไปกล้องขี้เหงื่อแถวนั้น
อู้ยเรียกปลาดุกอีหลีเห็นมันงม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 ขึ้น
อู้พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้โหปลาซิวมากเลย
อืม
โอ้ปลาดุก
อืมปลาดุกพี่น้องปลาดุกตัวนี้นะพี่น้อง
โอ้แม่นปลาเอ้ยปลานิ่นปลานิ่น
เอ้ยพี่น้องพูน
ว้ายว้าวว้าวว้าว
ปลาถูตายตายตายใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
ดูกินอาหารเก่งจัง
เลย
เลย
ตายตายพูด
มุ่นนั่นปลาอย่าง
ว้ายปลาตาย
อุ้ยใส่ตัวนั้นมันแกใส่
เอาขึ้นอ่ะ
บอกเอาแต่ปลาตายดิเออพี่น้อง
มันสิเป็นปลานิ่นแล้วก็ปลาเข็งใช่ปลาบึกอยู่ใช่วะ
อืมพี่น้องเอ้ยพูดพูดพูด
นี่นี่นี่ปลานิ่นน้อย
พูดพูดพูดพี่น้องปลาปลาปลาเพิ่นปล่อยปลาพี่น้อง
โอ้มันหลายเติบเลยเนาะ
ต้นนั้นมันก็สิใหญ่พี่น้องเอ้ย
อย่าเอาเขาไปทางนั้นเนาะทางบนมันงู
พูดพูดพูด นี่พูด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 
ทำมันเยอะนะ
เอาล่ะล่ะลาฉันลาแล้วนะ <laughs> เอาดิล่ะ
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็พอปีใหม่เพิ่นสิได้ไปเฮ็ดโอ้ยื้อ
เฮ็ดโอ้
<laughs> พอปีใหม่เพิ่นสิไปเฮ็ดงานเจ้ก็
ระยองฮิ
ระยองพี่น้องระยอง
อยู่ระยองนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้าย
ไปอยู่ในกล่องพี่น้อง
ยื้อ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 คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายในห่วงนี้สาวปีใหม่สิได้ที่ได้มาเฮ็ดเวียกกับเฮานะพี่น้องเนาะจังใดก็ถ้าเพิ่นไประยองพี่น้องก็คันมี
ในกล่อง
เอฟ ซี ก็สามารถ
ทักได้ <laughs> ทักทายได้พี่น้อง
ติดต่อเพิ่นมาได้ทักทายได้เด้อพี่น้องเด้อเออนัดพบเพิ่นก็ได้เออ
<laughs>
เพิ่นสิไปร้อนให้ฟังพี่น้อง
จะไปรอนี่ฟัง
แล้วก็เพิ่นถ่ายคลิปหยังพี่น้องก็ถ้ารับชมได้เด้อครับอยู่ระยองว่าเพิ่นเฮ็ดงานหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นก็เดี๋ยวเพิ่นว่าตอนแรกก็สิพาไปซื้อของเนาะพี่น้องเพิ่นว่า
เอาว่า เอาเบิดตัว
เออ
ไปซื้อของไปอันนี้วันจันทร์ก็สิไปสมัครงานเพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปสมัครงานวันจันทร์เดี๋ยวก็สิถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆเนาะ
อืมครับ แม่น อันนี้ก็สิเดินทางประมาณสองทุ่มเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นสองทุ่มสามทุ่มนี่แหละ
อืม จังใดก็ฝากติดตามชอบปีใหม่บ้านนาเด้อพี่น้องเด้อครับคลิปนี้จังใดก็ถ้าผิดพลาดบางใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับคลิปนี้ขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบาย